ฉันบอกว่าไม่รับก็คือไม่รับ ฟังไม่รู้เรื่องหรือไง
ป้าขอร้องแล้วนะจ๊ะช่วยป้าหน่อยเถอะจ้ะจะตำแหน่งไหนป้าก็ไม่เกี่ยงเลยจ้าขอแค่มีงานให้ป้าทำก็พอนะจ๊ะนะจ๊ะป้าขอร้อง
โอ๊ย บอกว่าไม่รับก็คือไม่รับไง เซาซีอยู่ได้ อายุก็เยอะแล้ว รับเข้ามาป้าจะไปทำอะไร น่าจะไปเป็นภาระคนอื่นเขาเปล่าๆ
ไม่นะจ๊ะป้าไม่เป็นภาระใครแน่นอน ป้าแก่แค่อายุแต่ร่างกายป้ายังไหว
จะพูดอะไรก็ให้มันดูน่าเชื่อหน่อยได้ไหมป้า ไป ออกไปได้แล้ว ก่อนที่ฉันจะหมดความอดทนนะ ไปสิป้า คนอะไร ดื้อด้านจริงๆ
เป็นไงบ้างจ๊ะแม่
ก็ไม่ได้เหมือนเดิมนั่นแหละลูก <sighs> แม่ล่ะได้ยินจนชินแล้ว อายุเยอะเกินรับไปไม่รู้จะทำงานให้เขาไหวหรือเปล่า
ไม่เป็นไรนะจ๊ะแม่ ค่อยไปหาสมัครงานที่อื่นก็ได้ สมัยนี้งานมีเยอะแยะ เดี๋ยวมันก็มีที่อื่นเปิดรับสมัคร นะ
แล้วหนูก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะ แม่จะหาเงินมารักษาหนูให้ได้
กินข้าวกันจ้ะ ไม่ต้องขยันมากก็ได้ป้า เดี๋ยวจะหมดแรงก่อนเลิกงานเอา
ป้าก็ทำรอหนูมานั่นแหละ ขอบใจหนูมากนะวา
เรื่องอะไรจ๊ะ
ก็เรื่องที่หนูช่วยให้ป้าได้เข้ามาทำงานที่นี่ไง
ไม่เป็นไรจ้ะป้า เห็นคนเดือดร้อน ถ้ามีอะไรช่วยได้ หนูก็อยากช่วย
หนูนี่จิตใจดีจังเลย ช่วยเหลือแม้กระทั่งคนแปลกหน้า คนแบบนี้ไปอยู่ที่ไหนใครๆก็เอ็นดู
โห ป้าแกล้งชมหนูปะเนี่ย
ป้าพูดจริง
พูดอวยกันเข้าไปเถอะ คอยดูนะ เดี๋ยวป้านี่จะสร้างความเดือดร้อนให้เธอว่า ถึงตอนนั้นจะมาเชื่อคำพูดของฉัน มันก็ไม่ทันแล้ว
ถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ฉันจะเป็นคนรับผิดชอบเองค่ะ หัวหน้าไม่ต้องห่วง
ให้มันจริงอย่างที่พูดก็แล้วกัน แค่ตัวคนเดียวยังจะเอาไม่รอด ชีวิตเธอมันน่าเบื่อนักหรือไง ถึงได้รับป้านี่มาเป็นภาระ
ป้าเขาไม่ได้เป็นภาระนะคะ ตั้งแต่ป้าเขาเข้ามา งานฉันก็เบาลง ฉันไม่เคยรู้สึกว่าป้าเขาเป็นภาระเลยสักครั้ง หัวหน้านั่นแหละค่ะ ช่วยพูดกับป้าเขาดีๆบ้างได้ไหมคะ
ฉันไม่ได้นับว่าเป็นญาติส่วนไหนนี่ ทำไมฉันต้องพูดดีด้วย แล้วป้าก็อย่าคิดว่าอายุเยอะแล้วจะอู้งานได้นะ แพ็คของล็อตล่าสุดที่ลูกค้าสั่งมาให้หมด ถ้าไม่หมดก็ไม่ต้องกลับบ้าน ว่าไง ทำได้ไหม
ทำได้ค่ะ เดี๋ยวป้าจะรีบแพ็คให้นะคะ
ป้า
ดี
ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะป้า เดี๋ยวหนูอยู่ช่วยเอง
อ้าวกินเยอะๆนะลูก
ขอบคุณค่ะ แล้วแม่ไม่กินเหรอ
ไม่เป็นไร แม่ยังไม่หิว เดี๋ยวแม่มานะ
จ้ะ
อ้าวหนูวานี่เองป้าก็นึกว่าใคร
พอดีวันนี้หนูทำผัดกะเพรากับไก่ทอดนะจ๊ะ ก็เลยเอามาฝาก
โหยขอบใจนะจ๊ะ เออนี่ป้ากำลังกินข้าวอยู่พอดีไปกินด้วยกันสิ
พอดีหนูมีธุระนะจ๊ะป้า แค่แวะเอากับข้าวมาให้ป้าเฉย
โอ้โห ขนาดมีธุระยังอุตส่าห์มีน้ำใจเอามาให้ป้าอีกขอบใจหนูมากนะจ๊ะ แต่ถ้าครั้งหน้าหนูว่างมากินข้าวกับป้านะ
จ้ะป้า งั้นหนูไปก่อนนะจ๊ะ
จ้า
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีลูก
เข้าใจดีจังเลยเนาะแม่ คอยช่วยเหลือพวกเราตลอดเลย
ใช่ ถ้าแม่มีโอกาสแม่ก็อยากตอบแทนวาเขาบ้าง
โรงงานจะปิดตัวลงเพราะขาดทุน มีผู้มาเซ้งต่อแล้ว จะส่งผลให้พนักงานบางส่วน ต้องถูกเลิกจ้าง นี่ฉันกำลังจะตกงานเหรอเนี่ย ไม่ คนที่จะต้องออก อาจจะไม่ใช่ฉันก็ได้
หัวหน้าครับ เจ้าของโรงงานคนใหม่มาแล้วครับ
ฉันต้องทำให้เจ้าของโรงงานคนใหม่ชอบฉันให้ได้
เชิญครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อหยกนะคะ เป็นหัวหน้าของที่นี่ ถ้ามีอะไรให้หยกช่วยบอกได้เลยค่ะ เพราะเราน่าจะได้ทำงานด้วยกันอีกนาน
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ฉันคือเจ้าของคนใหม่ของที่นี่ แล้ววันนี้ฉันก็จะมาคุยเรื่องพนักงานที่จะได้อยู่ต่อ คนที่ได้อยู่ที่นี่ต่อ ก็คือ คุณวาค่ะ
ทำไมถึงเป็นเยวาแทนที่จะเป็นฉันคะ คุณเพิ่งเข้ามาจะรู้ได้ยังไงว่าใครดีไม่ดีใครเก่งไม่เก่ง
รู้สิ
ป้าจุ๋ม
ป้า นี่บอกนะว่าป้าคือ
ใช่ นี่คือลูกหมู ลูกสาวของฉันเอง
ที่ผ่านมา โรงงานนี้ช่วยฉันกับแม่ไว้ วันนี้ฉันหายดีแล้ว ก็เลยอยากจะกลับมาช่วยที่นี่บ้าง
คุณป้าจุ๋ม คุณลุงหมูคะ หยกอยากจะขอโทษ และขอโอกาส ให้หยกได้ทำงานที่นี่ต่อได้ไหมคะ ถ้าคุณให้โอกาสหยก หยกจะทำงานให้สุดความสามารถเลยค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันว่า คุณคงไม่เหมาะกับการทำงานที่นี่
คุณป้าจุ๋มคะ
ฉันคงไม่มีโอกาสให้เธอหรอก เพราะตอนที่ฉันขอโอกาส เธอไม่มีโอกาสให้ฉันเลย อายุเธอยังน้อย ออกไปหางานที่อื่นทำเถอะ อ้อ แล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนนิสัยตัวเองด้วยล่ะ เผื่ออะไรอะไรมันจะดีขึ้น
คุณวาคะ ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ที่ช่วยเหลือฉันกับแม่มาโดยตลอด โดยที่ไม่หวังผลตอบแทน
ไม่เป็นไรเลยค่ะ ฉันยินดีซะอีกที่การช่วยเหลือของฉันมันส่งผลดีต่อพวกคุณ
ขอบใจนะลูกหนูว่า
ค่ะป้าจุ๋ม
ทำไมถึงเป็นฉันคนเดียวที่โดนไล่ออกเนี่ย แล้วฉันจะไปหางานที่ไหนทำได้ สมัยนี้งานยิ่งหายากๆอยู่
หนูน้อยอามีตื่นมาตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟัน หนูน้อยอามีตื่นมาขยันช่วยแม่ล้างจาน หนูน้อยอามีไม่ดื้อไม่สนพักเพียรเขียนอ่าน